สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง Tankhun Rangers นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับผม อ่า วันนี้นะ เดี๋ยวมาตะลุย stage หลักด่าน hard กันนะครับผม วันนี้จะมาตะลุยตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด จนไปถึงด่านสุดท้ายกันเลยครับ ด่านที่ เก้าสิบหก อ่า วันนี้ครับก็จะมาปิด job ทุกด่านกันเลยครับ วันนี้ตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบหก กันไปเลย โดยทีมวันนี้เดี๋ยวไหนๆก็จะเป็นรอบ รอบนี้ก็จะปิด job แล้ว เดี๋ยวขออธิบายเลยกันนะ รอบนี้ก็ใช้เหมือนเดิมนะ มูนเยลลี่ครับ เอามาลำนำยวน คนนี้เอานักพนันเอามา stun ป่วนศัตรูครับ ดาวินชีครับ เอามาก๊อปปี้ครับ เอามาก๊อปปี้ฝั่งศัตรูครับ ก็เอามาป่วนเหมือนกัน ฮิมาวาริเอามาช่วยลำนำครับ เอลซ่าเอามา reset skill ครับ เอ็นเวิร์ดแสงเอามา อ่า เอามา เอามาใบ้แล้วก็ยกล้างโล่ศัตรูครับ คนนี้ยิงเงินเอามาก๊อปปี้ช่วยดาวินชีครับ เพื่อให้มีโอกาสชนะได้มากขึ้น เท่านี้นะผม มา แล้วก็เรียกเพื่อนโหดมันช่วยด้วยครับ อืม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 อุ้ยด่านนี้ไกลเฮะ เห็นเขาบอกว่าด่านตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเขาบอกมันจะเริ่มตึงมือแล้ว ไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่ได้ยินมาเหมือนจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราใช้เซตนี้สู้ผมว่าก็ไม่น่าตึงมือมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเรามีลำนำถึงสองตัวแล้วก็ตัวก๊อปปี้สองตัวแล้วก็ อ่า reset skill หนึ่งแล้วก็ stun ป่วนศัตรูหนึ่งครับ แล้วก็มีล้างโล่กับใบ ใบครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ นี่ก็โดนลำนำไปแล้ว เริ่มโดนลำนำหันไปตีป้อมตัวเองละ ไม่ยากไม่ยากครับ แค่มีลำนำก็ แค่มีลำนำย้อนยวนด่านยากก็เป็นแค่ ก็แค่ง่ายๆครับ กล้วยๆ easy easy แต่คือพูดถึงด่านยากยากยากคือมันจะไปยากที่สุดก็คือด่าน สี่สิบแปด นี่แหละครับ ด่าน สี่สิบแปด คือได้ชื่อว่ายากที่สุดแล้ว เท่าที่เล่นมานะ เพราะว่ามันใช้เวลาหลายวันอะกว่าจะผ่านด่านนั้นมาได้อะ เพราะว่าคือตึงกว่าด่านพวกนี้เยอะเลยครับ แต่แค่ผ่านด่าน สี่สิบแปด มาได้นี่คือก็ที่ที่เหลือก็คือง่ายเลยครับ นะ ครั้งนี้ก็หืม โห โห โอเค ชนะผม ก็โดนลำนำกลับไปตีป้อมตัวเองนะครับ ไม่ยากไม่ยาก โอเคผมมาต่อด่านเก้าสิบสองกันเลยครับ ยังใช้สูตรเดิมเลยนะ โอ้ด่านไกลขึ้นเยอะเลย อมตะหมดก็พัดไปครับ พัดแล้วก็อัดป้อมเข้าไป นี่ครับเอ็ดเวิร์ดแสงเราก็ยังไป ล้างโล่แล้วก็ใบ้ศัตรูได้ยังได้ดีอยู่เลยครับ นี่เพื่อเพิ่มโอกาสในเพื่อเพิ่มโอกาสชนะนะครับ โอเคดาวินชีเราก็ก๊อปดาวินชีกับคนที่เศรษฐีเราก็ยังก๊อปรวมเหมือนเดิมครับเพราะว่าให้เอลซ่ามา buff reset skill แล้วก็ อ่ามันยำ skill ด้วยมันก็เลยทำให้ก๊อปดีขึ้นกว่าเดิม และรอบนี้เราก็ได้เรียกวิญญาณโทมัสออกมาเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ แต่รู้สึกด่านหลังๆมันศัตรูชอบยื้อเกมยังไงไม่รู้อะ แต่ดูซิว่าจะทนทานได้สักแค่ไหน อืมชอบยื้อนักใช่ไหม มา เราดันขนาดนี้ยังไงก็ไม่ไหวแล้วล่ะ มาเรียกวิญญาณโทมัสรอบสองอะ นี่ไงหันหลังมาตีป้อมตัวเองได้ก็ลุกคาดแล้ว ชนะแล้วครับผม โอเคผมทุกคนในที่สุดผมก็ผ่านด่านเก้าสิบสามแล้วเมื่อกี้เหมือนผมไม่ได้อัดคลิปนะเพราะว่าผมกลัวคลิปมันจะยืดยาวเกินไป แล้วก็จริงๆอ่ะอยากจะอัดแหละแต่แบบอืมคือกลัวคลิปมันยืดยาวแล้วผมก็ขี้ ขี้เกียจตัดออกเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวมาตะลุยเก้าสิบสี่ต่อเลยครับ มา เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่กำลังผ่านนะ เพราะว่าคือคลิปมันจะยืดยาวเกินไปแล้วผมก็ขี้เกียจตัดด้วย โอเคด่านยาวๆแบบเนี้ยผมชอบ ด่านยาวๆผ่านง่ายกว่าด่านสั้นๆอีก มันมีโอกาสที่หนึ่งเจอได้เยอะแล้วก็ไวกว่าด้วย อันสั้นๆคือแบบศัตรูโกงอยู่ข้างหน้าโอ้โห ก็ยากต่อการรับมือ โอ้สวยครับก็ผ่านแล้วนะครับ ต่อด่านที่เก้าสิบห้ากันเลยนะ สักเยอะมาก โอ้ยรอบนี้เขาหย่อนเป็นหน้าป้อมเลย อื้อหือ สงสัยเมื่อกี้ผมน่าจะประมาทไปหน่อยตอนที่ผมไม่ได้ปล่อย Ranger ออกมาผมก็เลยน่าจะแพ้นะ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ประมาทอีกต่อไปละ ต้อง เอ้ยไงผ่านแล้ว เมื่อกี้ผมประมาทเกินไปหน่อยก็เลยแพ้แต่ตอนนี้ผมปล่อยออกมาแล้วก็ผ่านนะ โอเคผมผมผมก็มาแล้วนะเมื่อกี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับพอดีอ่าอินเทอร์เน็ตของผมมีปัญหานะผม ผมก็ได้ไปเช็คแล้วก็ไปแก้ไขอะไรเรียบร้อยละ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะ มาด่านสุดท้ายของวันนี้ครับด่านบอสด่านที่เก้าสิบหก มาเจอกันสักหน่อย มา ด่านค่อนข้างไกล แล้วนั่นไงบอสก็ได้ออกมาแล้วโอ้โห เรนเจอร์ทีมเขาเรียกไวมาก โหสนามยาวกว้างยาวมากตอนเนี้ย แต่สนามยาวๆผมชอบตรงอย่างหนึ่งที่แบบ มันมีโอกาสได้เรียก Ranger ได้เยอะกว่าได้เยอะผมชอบตรงนี้แหละ แล้วโทรศัพท์ก็อ่า ก็มีการ แหลกนะ แต่แค่ใส่ก๊อปปี้ลำนำแค่เนี้ยก็ฉันก็ผ่านได้ ชิว ได้ชิวๆครับ แต่มันก็ต้องลุ้นเอาด้วย เพราะบางด่านก็ยังไม่สามารถผ่านได้ในรอบเดียวก็ต้อง เล่นไปประมาณ สามสี่ รอบ แล้วเราก็ต้องทำการเรียกวิญญาณโทมัส เคผมด่านบอสก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร ต่อลำนำเยอะยวนและก๊อปปี้เลยนะครับ ก็ยังผ่านได้ง่ายครับ ง่ายกว่าด่านที่ผมยังผ่านไม่ได้เมื่อกี้อีก ผมเองตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะว่าเกม LINE Rangers มันจะอัปเดต stage หลักด่านยากจนถึงด่านที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เลยหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมันมีถึงด่าน สี่ร้อยสิบสี่ จริงก็คือโอ้โห ถึงตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่า Ranger แบบมันจะแบบเลือดเยอะขนาดไหน ตีแรงขนาด ไหนหลบต้าน skill เยอะขนาดไหนอะ คือผมก็ไม่สามารถรู้รับรู้ได้ครับ เลยต้องใช้เวลาแบบ คือ คือตอนล่าสุดรู้สึกจะเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วครับ กว่าตอนที่เกม Ranger อัปเดตด่านท้า เจ็ดสิบสอง ขึ้นมา แล้วก็มาอัปเดตอีกทีก็คือตอนครบรอบ แปด ปีครับ ผมก็คาดการณ์ไว้ว่า อ่า ด่าน ด่าน อืม อืม ตั้งแต่ เก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คงจะปีหน้าไม่ก็ แปด ปีครึ่งนะครับ แต่สำหรับด่านบอสก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ง่ายๆชิวๆนะครับ นี่ผ่านแล้ว ทั้ง เก้าสิบหก ด่าน นี่ นะ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไปทำปกคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ